การเข้าร่วม AEC นั้นเป็นสิ่งที่เป้าหมายที่พวกเราต้องทำนะแต่มันก็อยู่บนพื้นฐานที่พวกเราก็กำลังอยู่ในระยะในการเตรียมตัว นะ แต่แล้วก็เพราะว่ายังไง ถ้าเข้าไปทำได้มันก็มันมีหลายสิ่งหลายๆอย่างที่เราต้องทำนะหนึ่งต้องทางด้านกฎหมายเราต้องแก้ยังไงให้มันเข้ากันได้สองไอ้ระบบการเงินการธนาคารของพวกเรามันก็ต้องร่วมกันได้และสามไอ้เรื่อง currency พวกเรามันไอ้เงินดงของพวกเรามันยังไม่เป็นเงินเป็นตัวเงินที่มัน แบบมันเปลี่ยนไปได้แล้วตามระบบของสากล
การให้ข้อมูลวิสัยทัศน์การพัฒนาตลาดหลักทรัพย์ฮานอยของผู้บริหารด้วยภาษาไทยอย่างชัดถ้อยชัดคำสะท้อนความพร้อมส่วนหนึ่งจากอีกหลายส่วนที่ตลาดหลักทรัพย์ของเวียดนามแห่งนี้พร้อมเดินหน้าเข้าสู่การรวมกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC นายซุงเล่าว่าตลาดหุ้นของเวียดนามที่มีอยู่2ตลาดคือตลาดหุ้นโฮจิมินห์ที่เริ่มตั้งขึ้นในปี 2543 และตลาดหุ้นฮานอยที่เริ่มตั้งขึ้นในปี 2548 ยังอยู่ในกระบวนการเร่งปรับปรุงอุปสรรคด้านกฎหมายด้านระบบการเงินการธนาคารและระบบอัตราแลกเปลี่ยนเพื่อให้การซื้อขายหุ้นของกลุ่มนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนมีความคล่องตัวคาดว่าจะมีความสมบูรณ์แบบอย่างเต็มที่ได้ในอีก 3-4 ปีข้างหน้า ปัจจุบันนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนส่วนใหญ่อยู่ในรูปกองทุนจากสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นสิงคโปร์และมาเลเซียส่วนที่ซื้อขายมากยังเป็นกลุ่มรายย่อยในประเทศ โดยตลาดหุ้นฮานอยมีมูลค่าการซื้อขายต่อวันประมาณ900ล้านบาทและมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เกือบ 200,000 ล้านบาท จากบริษัทที่เข้าจดทะเบียน308บริษัทส่วนใหญ่เป็นบริษัทขนาดกลางและเล็ก ส่วนตลาดหุ้นโฮจิมินห์มีขนาดใหญ่กว่าเพราะบริษัทที่เข้าจดทะเบียนเกือบ400บริษัทส่วนใหญ่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ มีมูลค่าการซื้อขายต่อวัน 2,600 ล้านบาทและมูลค่า Market Cap กว่า 1,500,000 ล้านบาท ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วต่อเนื่องมาในไตรมาสแรกปีนี้เศรษฐกิจของเวียดนามฟื้นตัวดีขึ้นตามเศรษฐกิจโลกคาดว่าในปีนี้ขยายตัวได้ร้อยละ 5.8 ทำให้บริษัทในตลาดหุ้นเริ่มจ่ายเงินปันผลได้และน่าสนใจลงทุนเพราะมูลค่าหุ้นยังต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี ด้านกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวระหว่างเดินทางไปติดตามการพัฒนาตลาดหลักทรัพย์ฮานอยหลังจากได้มีส่วนสนับสนุนระบบการซื้อขายหลักทรัพย์และอบรมความรู้ด้านบุคลากรให้ระบุว่า ตลาดหุ้นเวียดนามมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดทำให้ผู้ลงทุนโดยเฉพาะในตลาดหุ้นฮานอยมีมากถึง 1,200,000 บัญชีขณะที่ไทยมีเพียง 970,000 บัญชีจึงไม่ใช่เรื่องยากที่เวียดนามจะแข่งขันในเวที AEC ได้และไทยไม่ควรประมาท
นะครับ การที่ตลาดที่นี่มีนักลงทุนมากนะครับ แล้วก็มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจที่นี่แนวโน้มก็ดีมากๆนะครับ index ก็ขึ้นถึงเกือบ 20% ในปีนี้ก็จะเห็นได้ว่า ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็เดินหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้งและรวดเร็วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทางเราต้องกลับไปคิดว่าของเราจะทำอย่างไรให้ ยังเป็นที่น่าสนใจของ นักลงทุน ไม่ว่าจะต่างประเทศนักลงทุนของเราเอง หรือนักลงทุนในอาเซียนนะครับมากกว่านี้ เพราะว่าของประเทศอื่นเขาก็เดินหน้าไปอย่าง รวดเร็วนะครับ คือเขาไม่ได้รอเรานะครับ
ในช่วงปลายสัปดาห์นี้ผู้บริหารระดับสูง 6 ประเทศ 7 ตลาดหลักทรัพย์ ประกอบด้วย สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และไทย ได้จัดประชุมอาเซียน CEO Meeting ที่บาหลีประเทศอินโดนีเซีย และคาดว่าจะได้ลงนามจัดทำดัชนีฟุตซี่อาเซียนสตาร์ร่วมกัน ซึ่งจะมีหุ้นที่น่าสนใจ 180 ตัว โดยแต่ละประเทศส่งเข้ามา 30 ตัว เพื่อให้เกิดความน่าสนใจลงทุนและดึงดูดให้กองทุนขนาดใหญ่ทั่วโลก เพิ่มสัดส่วนการลงทุนในภูมิภาคนี้ โดยประเมินว่าทุกๆ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ลงทุนในกลุ่มนี้ จะมีเงินลงทุนต่างชาติอยู่ในไทย 18-19 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ล่าสุดในปี 2556 ลำดับ Market Cap ตลาดหุ้นในภูมิภาค ประเทศสิงคโปร์ครองอันดับสูงสุด 740,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามด้วยมาเลเซีย 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไทย 350,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อินโดนีเซีย 340,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฟิลิปปินส์ 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เวียดนาม 56,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนลาวและกัมพูชามีขนาดเล็กมาก มีมูลค่า Market Cap 35,000 ล้านบาท และ 3,000 ล้านบาทตามลำดับ อริยาอยู่เยาวทีมข่าวเศรษฐกิจข่าวจริงสปริงนิวรายงาน